สวัสดีค่ะ ก็กลับมาให้คำปรึกษากันอีกแล้วนะคะ กับเราเฌอเอมเภสัช healthy club สังคมแห่งการมีสุขภาพที่ดีนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ มีการปวดไมเกรนอยู่นะคะ แล้วตัวเองมีโรคประจำตัวนะคะ การที่กินยาแก้ปวดไมเกรนนะคะ จึงจำเป็นและสำคัญกับท่านมากนะคะ หากเราเลือกให้ถูกกับตัวบุคคลนั้นๆนะคะ ก็จะทำให้ท่านหายปวดอาการไมเกรนได้ไวนะคะ และลดผลข้างเคียง ลดอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อตัวท่านได้มากเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะเราเฌอเอมเภสัชนะคะ จะมาบอกกล่าวให้เพื่อนๆนะคะว่าบุคคลไหนล่ะ ควรหลีกเลี่ยงการกินยาตระกูลเออร์โกตามีนนะคะ หรือยาแก้ปวดเฉพาะไมเกรนนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ก็อย่างเช่นโพลีกอต ทาโฟโก เป็นต้นนะคะ และในท้องตลาดก็ยังมีอีกหลากหลายยี่ห้อนะคะ อยากรู้หรือยังคะว่าบุคคลไหนล่ะที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงการใช้ยาตระกูลดังกล่าวนะคะ อยากทราบแล้วไปพบคำตอบนั้นกับเราเฌอเอมเภสัชได้เลยค่ะ ค่ะ ยาตระกูลเออร์โกตามีนนะคะ ก็เป็นยาตัวหนึ่งนะคะที่ใช้ในการรักษาอาการปวดไมเกรนนะคะ แต่ว่าบุคคล ใด ที่มีอาการปวดไมเกรนนะคะ แล้วจะหาซื้อยาตัวนี้เพื่อใช้ในการปวด นั้น ต้องพิจารณาก่อนนะคะว่าท่านเป็นบุคคลในกลุ่มเสี่ยงดังต่อไปนี้หรือเปล่านะคะ กลุ่มเสี่ยงอะไรบ้างล่ะ ลองเช็คดูตามที่เราจะพูดให้ท่านฟังนี้นะคะ กลุ่มอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ อันดับสองนะคะ โรคสมองขาดเลือดนะคะ อันดับสาม โรคหลอดเลือดตีบนะคะ อันดับสี่ โรคเบาหวานนะคะ ต่อมาก็คือว่าความดันโลหิตสูงที่ควบคุมไม่ได้นะคะ และบุคคลที่มีปัจจัยเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ อย่างน้อย สอง ปัจจัยนะคะ นั่นก็คือว่าอายุมากกว่า สี่สิบ นะคะ มีโรคความดันโลหิตสูงอยู่ที่กินยารักษาโรคความดันโลหิตสูงอยู่นะคะ มีการสูบบุหรี่อยู่เป็นประจำนะอ่ะเห็นไหมเราบอกแล้วว่าเลิกเถอะนะคะ หากท่านใดสูบบุหรี่นะคะ รักตัวเองรักครอบครัวเลิกบุหรี่เถอะค่ะ ไขมันในหลอดเลือดสูงนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นโรคของคนมีอันจะกินนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ เราสามารถเลือกบริโภคอาหารได้นะคะ ก็พยายามควบคุมระดับไขมันของท่านในการบริโภคเข้าไปด้วยนะคะ อันดับต่อมาก็คือว่า หากท่านมี ความผิดปกติของตับและไตนะคะ อันนี้จะทราบได้อย่างไรล่ะ ก็แนะนำว่าท่านควรจะต้องตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกๆปีนะคะ เราจะได้ทราบว่าในร่างกายของเรานะคะ มีความผิดปกติอะไรบ้างนะคะ เพื่อจะได้ทำการป้องกันและรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะค่ะ ผู้สูงอายุนะคะ ก็ไม่ควรที่กินยาตระกูลเออโกตามีนนะคะ และอันดับสุดท้ายก็คือว่าคนที่ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรอยู่นะคะ ฉะนั้นนะคะ หากท่านเป็นบุคคลที่เรากล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ ท่านก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงการใช้ยาตระกูลเออโกตามีนนะคะ หากปวดหัวขึ้นมานะคะ ก็สามารถกินยาเบื้องต้นได้คือพาราเซตามอล หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะ และหาก รู้สึกว่ามีการปวดหัวมากๆกว่านี้ไม่สามารถหายปวดด้วยการกินยาพาราได้นะคะ เชิญท่านเข้ามาปรึกษาเราเฌอเอมเภสัชได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้ามาปรึกษาในร้านนะคะ ปรึกษาทางออนไลน์ได้ค่ะ ส่งทักข้อมูลว่าต้องการรับคำปรึกษาทางออนไลน์มาทางในข้อความของเราได้เลยนะคะ เราก็จะส่งขั้นตอนในการ ลงทะเบียนให้ท่านนะคะ ข้อมูลที่เราให้ท่านนะคะ เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองนะคะ ต่อบุคคลรอบข้างนะคะ ท่านสามารถบอกกล่าวต่อไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราเฌอเอมเภสัชก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ